พริกไทย
แม่
อะไรอ่ะ
กางเต็นท์ให้พ่อหน่อยดิ
โอ้โห
ตอนนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะอากาศมันเย็นเพราะอยากจะนอนหน้าบ้านเราเนี่ย
โอเค
เออไปกางเต็นท์ให้พ่อหน่อย
จัดให้ โอเค
ไปเอาเต็นท์มาหยิบมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวกินน้ำก่อน
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราไปเที่ยวนี้ อากาศมันเย็นอยากจะนอนเต็นท์หน้าบ้านดูดิมันจะเป็น บรรยากาศยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกนะครับผมวันนี้จะนอนหน้าบ้านทำอะไรแม่กางเต็นท์เอาเต็นท์ใหญ่ดิแม่
กางเต็นท์จ้ะ
เอาเต็นท์ใหญ่ เต็นท์ใหญ่
เหรอ
อืม
เล่นนี้ดีนะ
เออ
มันสะดวกกว่านะ
เหรอเต็นท์ใหญ่ดีกว่ามั้งเอาเอาแล้วแม่เอาเต็นท์เล็กก็ได้แล้วแต่แม่เอางานอะไรดี
เออ
เอาเต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่ดีกว่า
อ่ะไปไปไป
โอเคเดี๋ยวไปดูแม่ออกกางเต็นท์นะวันนี้ขอนอนหน้าบ้านกางเต็นท์สักวันหนึ่ง
อืม
แม่โอเคไหม นี่ตอนนี้แม่ออเริ่มกางแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วเสือมาทำอะไร
ลองก่อนสิคะ
ฮะ
ต้องลองพื้น
ลองอะไร
ลองพื้นไงใช่
อ๋อลองพื้นเต็นท์เหรอ อากาศวันนี้เป็นยังไงวันนี้วันที่เท่าไหร่แม่วัน
วันที่ยี่แปด
ตรุษจีนเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยว นี่ครับเดี๋ยว เราไม่ได้ออกไปเที่ยวแล้วก็กางเต็นท์ในบ้านให้ดู
ลองดู
อืม
นะแล้วเดี๋ยวไปกลางที่ไปเที่ยวกลางจริงก็
เราเราดูว่า
จะได้กลางได้
เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไป
เที่ยวที่ไหน
ราชบุรี หรือกาญจนบุรีหรือเขาใหญ่เรายังไม่รู้เลยเนาะ
ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี
อืม
ยังคิดอยู่
ก็อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเราไปเที่ยวจะลงคลิปไปดูอีกรอบหนึ่งเนาะ
ยังตัดสินใจอยู่
ตอนนี้ก็ลองกางเต็นท์นอนในบ้านดู ไอ้คนชอบเที่ยวชอบนอนเต็นท์ชอบความลำบาก
ความลำเบก เต็นท์อันนี้นะเพิ่งซื้อ
ทำอะไรเนี่ย
กางเต็นท์
ก็กางเต็นท์ไงก็จะนอนข้างนอกนะนอกบ้านยังมีเวลาไปเที่ยว อาทิตย์หน้าที่จะไปเที่ยวในกางเต็นท์ไว้ก่อน
อืม ซ้อมอีกแล้วเต็นท์ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
เต็นท์ที่ลูกซื้อให้นั่นแหละ
เออ
อุ้ยใหญ่กว่าเดิม
ยี่ห้ออพอลโล
สวยกว่าเดิม
ใคร เพื่อนๆเคยจำได้ไหมที่เราไปนอนที่แก่งกระจานกันน่ะ
อ่า
เออแล้วก็ เต็นท์เล็กๆสีส้มเออตอนนี้เรา
เปลี่ยนเป็นเต็นท์ใหม่ใหญ่กว่าเดิม
เออเราจะทำเป็นเต็นท์ใหญ่ กว่าเดิมแล้วนะ
อืม
แต่เที่ยวนี้
โอ้โหหักหมดเลยอ่ะเสียดาย
นี่ อีกหน่อยเรา จะขยายใหญ่กว่าเดิมนะอาจจะเป็นเต็นท์บ้านก็ได้
อ๋อ
แต่มันการไปเที่ยว
มานี่มานี่
ในการ
อันนี้อะไรบ้างรู้ไหมเนี่ย
ฮะ
อันนี้อะไรบ้างรู้ไหม
รู้
มันมีสองอันของเต็นท์อีกสองอันของหลังคานะ
หลังคาก็อันเล็ก
อ่ะสั้นๆแม่ลองแยกก่อนอันไหนของ
แยกแล้วนี่ไง
อันไหนมันมีสี่อันแยกก่อนสิ
นี่ไง
ของเต็นท์มันใช้สองอัน
ก็เนี่ยสองอันนี่ไงสองอัน
ไหน สองอันไหน
นี่ไงอันเล็กเนี่ยสองอันเนี่ยไง
อ่าเนี้ยของหลังคาแยกไป
อ่า และอันนี้ของปกติ
เดี๋ยวไปเที่ยวอ่ะเรามีทางเลือกอยู่สองทางรู้ไหมก็คือหนึ่งเราจะนอนบนรถที่เราทำเป็นไอ้รถบ้านไหมไอ้ที่ว่าเราลงทุนแปดร้อยบาทนอนบนรถหรือว่าเราจะนอนเต็นท์เราดูสถานการณ์อาจจะไปเที่ยวที่เดียวอีกวันหนึ่งนอนบนรถอีกวันหนึ่งนอนในเต็นท์
อืม อืมอืมกางให้ถูกนะคุณเล็กกับคุณเปียก
เดี๋ยวนะคะ sample หน่อยนะจ๊ะ
โอ้มีที่ไหนว่าใครมากางบ้านไอ้กางเต็นท์นอนในบ้านกันเนี่ยไอ้ห้องนอนก็นุ่มๆเตียงดีๆไม่นอนกัน
อะไรเขาก็อยาก sample ดูว่าเราจะกางเป็นไหมเราก็ต้องลองทดสอบดู
อ๋อก่อนก่อนก่อนที่จะออกสนามใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องทดสอบดูก่อน
ใช่เปล่าแม่ดูนะมุมตรงข้ามกันเปล่า
แม่ก็ดูอยู่นี่ไงนี่ไงถูกแล้วนี่ไงนี่ไงนี่บ้าบนี่เป็นไงนี่โอเคแล้วเนี่ยได้แล้วนี่ไงได้แล้ว
เย้
ลาลาปาลาลาลาโอเลโอเลโอเลเอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นแล้วเราก็ต้องเสียบตรงนี้ด้วยนี่ไม่ใช่เหรอ
พอต้องใส่เข้าไปข้างใน
อ๋ออันนี้ติดตะขอเฉย
รู้แล้ว
ไม่ใช่ใส่เข้าไปเลย
ๆฮะ
เออ
นี่ไงได้แล้วแล้วเราก็วาง
อืม
มา
ก่อนไหมล่ะแล้วเอาอีกอันไหมหรือหรือใส่เลย
วาง
วางก่อนแล้วใส่อีกอันนึง
กันวางเลย
วางก่อนแล้วใส่อีกอันนึงก่อน
อืมเอาพ่อไปไหน
ตัดไปก่อนดี
อ่านี่ต้องใส่อีกอันนึง
เนี่ยเนี่ย
นี่ไงนี่อีกอันหนึ่งถูกต้องแล้วปลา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 
โอ้พ่อบอกหยุดถ่ายยังไม่เสร็จเลยนะถ่ายทำไมเขาจะได้ดู
อืม
อ่ะกูสรุปแล้วกูตัดต่อคลิปไม่ได้แล้วแต่เนี้ย
กองยังไง
<laughs>
เออเราค่อยไปถ่ายตอนเสร็จตอนอะไรก็ได้เออแค่วิธีเนี้ยเพราะว่าใครจะมาดูวิธีการเต้นมากมาย
อ้าวไม่แน่เราก็ทำแค่นิดๆหน่อยๆนี่แหละเอาเถอะเอาเถอะเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ลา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 อึ๊บ <laughs> นี่แล้วเราก็ใส่เข้าไป
อืม
แนะนำนะคะถ้ากลางอย่างนี้ต้องกลางสองคนนะคะ
แล้วล็อกไอ้นั้นยังไอ้ตัวล็อกอยู่ไหนที่ล็อก
นี่นี่ไงเจอแล้ว
อืม
เพราะว่ามันใหญ่เราต้องกางสองคน
อืม
จิ้มไปอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะพี่น้อง
อืมมันจะจิ้มเข้ารูใช่ไหมนี่
นี่ไงเรียบร้อยแล้ว
จิ้มเข้ารูอย่างงี้อ่า เอาไป จิ้มอีกฝั่งหนึ่ง ไปให้พ่อยกมาพ่อใส่อีกฝั่งหนึ่งเร็วจะได้เสร็จ
มามามา
ใส่อะไร
ใส่รูอ่ะสองฝั่ง
เนี่ยเนี่ย ใส่รูนั่นก่อนตัวเองอ่ะเออ ใส่เลย
ใส่เลยแม่ก็ใส่
เปียกใส่
แม่ล็อกนี้ก่อนสินี่
ตามมาดิ แม่ดึงนี่ไปก่อน
แม่ล็อกก่อน ล็อกอีกฝั่งหนึ่งสิไม่ใช่ฝั่งนั้นใส่อีกฝั่งหนึ่ง
ไหนเนี่ยเหรอ ฝั่งไหนวะนี่ไง
อืม ไป อืมตัวไทยนะครับ อืม
ระวังคอนะ อ่ะพี่เปียกใส่ยังครับ นั่นแหละถูก
อ่ะเหลือหลังคาทำหลังคา
ไม่ได้เหยียบเป็นหัวหัก
เนี่ยก็คือ
อันนี้จะเป็นส่วนของหลังคานะคะ
เออมีส่วนสั้นส่วนยาวแม่ดูนะมันมีฝั่งสั้นฝั่งยาว
จ้า
ใส่ให้ถูก อันนี้ไว้กันลมกันฝนได้
เอาแบบง่ายๆเลยไหมล่ะ
ไม่ใช่เขาอีกฝั่งนึง
หุ้มไปเลย ไม่ต้องใช้เหล็ก
นี่นี่ฝั่งสั้นอยู่นี่นี่ฝั่งสั้นแม่ถืออันสั้นหรืออันยาว
อันสั้น
ฮะอันสั้นมาทำใส่ตรงนี้ใส่ตรงกลางฝั่งนี้ ใส่อันนี้
เนี่ยอันสั้นนี่ไง
อันนี้อันสั้นอยู่นี่
ไหน
อันสั้นมีสามท่อน
นะอันนี้ยาว
อันยาวอ่ะ
มา มาสามท่อน
นี่สามท่อนใส่ตรงกลางนี่
นู่นนู่นไปตรงที่ว่างนี่
อืม เออ วางกับพื้นก็ได้วางกับพื้นดูก็ได้ วางกับพื้นดูสั้นยาวก่อน อ่านี่อันสั้นใส่อันสั้นก่อน อ่า
ไหน
นี่นั่นแหละใส่เข้าไป
มันมีรูไหนก็เสียบรูไปเถอะ
เนี่ยอ่ะได้ละ
อ่าพ่อใส่ให้หน่อยใส่เข้าไปในร่องนั้น อ่า
อันนี้ไม่มีร่องนะตัวเอง ตัวเองอันนี้ไม่มีร่อง
นี่ใส่เข้าไปเลยเสียบเข้าไปข้างในนี้
เสียบไปยังไง
นั่นแหละเข้าไปข้างใน
เสียบไม่ได้มาดู
เสียบได้
เอาได้ละได้ละ
มันเป็นช่องให้ใส่
โอเคได้ละ
นี่พ่อเสียบเข้าไปในรูนี้นี่นี่นี่รูนี้
ชั้นที่สอง
โอ้โหรูหายากอย่างนี้กูแม่น
อืม ใจเย็นใจเย็น
อ่าโอเค
คิดจะกางเต็นท์ต้องใจเย็น
ใช่รูหายากเหลือเกิน
อืม
ถ้าหารูยากงี้ไม่เอาแล้วเมีย
นี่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 
เฮ้ยคนละงานละอ่ะ
อ่า ไป
อ่ะใส่พ่อ
ใส่ตรงยาว
เสียบตรงนู้นมาดิ
ใส่ใส่แค่หัวกระท้ายก่อนแล้วตรงกลางมันเป็นแป๊กเราค่อยล็อกทีหลังได้ ใส่หัวกระท้ายไปก่อนแม่
อืมอืม
ตรงกลางเป็นแป๊กค่อยล็อกเอา
เอาไป อุ้ย
เนี่ยอยากเป็นแคมปิ้งก็ต้อง
ใจเย็น
ใจเย็น
อย่าใจร้อน
อืม
คิดอยากจะกางเต็นท์
อืมใส่เข้าไป อ่ะแม่ล็อกอันนี้ล็อกตรงนี้ นี่นี่แบ็คใช่นั่นแหละ
นี่เป็นไงชาร์จมากเลย
อืม อ่าล็อกเอาไว้โอเค
อืม
อ่ะของได้
แล้วก็พลิก
แมว
แปลวแล้วมันจะมีที่
นี่
อะไรเขาเรียกว่ากาบ
ล็อก เออ มันมีที่ล็อกอยู่เห็นไหม นี่วางนี้ด้านอย่างนี้อย่างนี้อ่า
อืม นี่ไง
ล็อกเลยเอาไป
เดี๋ยวนะครับ
ยิง ยึด
ยังยึดไม่ได้เลย
ใช่
ได้แล้ว
อ่าพอติดแบ็ค
นี่ นั่นอย่าซน
มันถ่ายไม่เจาะเลย
เอา
พี่เปี๊ยกผิดแล้ว
ผิดด้าน
ผิด
เอาใหม่เอาใหม่
เออเว้ย
อะไรไม่รู้เลย
เปลี่ยนด้านเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหมุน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 
ผิดด้าน
เอาไปเอาพันโลไว้ข้างหน้าหมุนไปฝั่งนี้ฝั่งนึงดิ
เปียกหมุนไป พี่เปียกหมุนอีก
อ่า
เออ
นั่นแหละอ่า
อีกเออ
นี่มันต้องไงด้านนี้
อุ้ยแม่พร
เอา เอาไป
โดนเจ็บป่ะลูก
ไม่เจ็บ
เหยียบเหนียวเหนียวเหนียวนะเนี่ย
อัดคลิปอยู่สิ่งไม่ควรพูดไม่ควรพูด
ระวัง
มีแต่พ่อแหละ
มึงแหละ แหม กูแม่นอนห้องพักดีกว่าลำบากลำบนอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยอยากจะกางเต็นท์จะบ่นทำไม
ก็อยากจะบ่น
เออใช่ไหมเนี่ย
แต่มันไม่เสียบอะเสียบเป็นยังเสียบไหมเสียบเสียบเสียบ
ใส่ไปเลย
เนี่ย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 
เอาผ้ามาเช็ดกัน
บริวารจะเข้าห้องนอนแล้วเนี่ย
เอาเสร็จเรียบร้อย
ใช่ มันมีอีกนะที่ว่า
อ่ะเช็ดเช็ดเท้า
อันนี้ต่อข้างหน้าได้ ต่อกับเสา พวกนี้ ใช้ต่อเพิ่มเติมเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้ใช้ต่อเพิ่มเติมได้
มันมันไม่ใช่ดึงดึงให้ตึงใช่ไหม
ดึงให้ตึง
เหรออ๋อก็คือว่านี่ไง
อืมอ่ะแม่ถ่ายต่อ
ก็เหมือนว่าเอาเอาเชือกมาแล้วตอกสมอใช่ไหม
อ่ะ
อ่าใช่
ตอกตอกสมอ
ยึดอีกทีหนึ่ง
อืมตอกหมอยึดเราไม่เราว่าตรงเนี้ยเราอยู่ไอ้ตรงนั้นไง
ไม่ให้ฟิว
อยู่ตรงที่ว่าเป็นพื้นที่เรารองพื้นเนี่ยมันไม่สามารถตอกหมอได้เราเชือกมามัดอะตอกสมอ
เนี่ย
ใช่
เออตอกหมอสีมุมแต่ยังจะไม่ปลิว
อ้าว อ้าว
นี่เปิดหน้าต่างได้ด้วยนะนี่ นี่นี่นี่เปิดอย่างนี้นี่ นี่แล้วก็ล็อกนี้นี่ นี่
โอ้โห
นี่เปิดอย่างนี้ได้ด้วย
สวยงาม อือหือ ทันสมัยใหญ่กว่าเดิม
ราคาเท่าไหร่
<laughs> ราคาเท่าไหร่
แปดร้อยบาท
โอ้โห
ซื้อมือสองมา
คุ้ม สวยงาม สวยงาม
โอเคแม่
อะไรนะ
เดี๋ยววันเนี้ยเราลองนอนดูนะ
อ่ะ ได้
เออว่าจะ ดีไหม
อืม
เดี๋ยวเราไม่ออไปขนไอ้พวก ที่หลับที่นอนมาปูแล้วกัน
อืมอืม
ครับผมเดี๋ยวเราแพ็คเดินเดี๋ยวไม่ออไป อ้าวเปิดประตูมาใหม่
เอาจะปูที่นอนไง
อ้าวไหนบอกเอาที่หลับที่นอนมาไง
เออ
คนอะไรเนี่ย ห้องนอนข้างบนติดอมติดแอร์ไม่นอน หืม
อืม ไม่อยากต่างอากาศข้างนอก
เออข้างบนเตียงนอนนุ่มๆไม่นอนนึกอยากจะมานอนเต็นท์เนี่ย
ใครไม่รู้อ่ะ อยากนอนเต็นท์อ่ะเออ
เหรออ๋อ เราก็ลองนอนดูก่อนที่เราจะออกทริปเนาะ
ใช่ เนี่ย
ว่าทริปไหนที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนเราจะนอนเราจะยังไงเนาะ นี่ครับ
นี่ เดี๋ยวเราจะต้องปูกันก่อนนะ
มืดนิดนึงนะ เพื่อนๆมืดนิดนึงเราอาจจะมองไม่เห็นข้างในเนาะ
นี่ เนี่ย
ไม่มีแสงไฟ
เราจะปูก่อนนะ
โอเค เออ
นี่ เอ้ย เอ้ย เราไปปูก่อน
เออ มองเห็นไหมเนี่ยมันมืดอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยไม่ได้เลยมืดมองไม่เห็น
อืม
โอเคแม่ออกำลังแบบว่าปูที่หลับที่นอนอยู่เนาะ
เออ
กำลังเข็นของออกมาอยู่โอเค
ใช่
เดี๋ยวดูว่าแม่ออแกขนอะไรมามั่งเนี่ยเนาะ
อืม
ขนมาจากที่ไหนแม่
ข้างบน
ขนมาจากห้องนอนแล้วนะนะ
ใช่
อืม
<laughs> อยากนอนเต็นท์ก็
นี่ดูบริวารเหล่านั้นเนี่ยอยากจะนอนด้วยเลยเนี่ย
อ่ะ มา
หนึ่งตัว
ร่ำรวย
สองตัว สามตัวอ้าวเข้าแล้วเข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้ว
เข้าไปแล้ว นี่
ไม่อ๋อ
<laughs>
ยังขนไม่หมดอีกเหรอเนี่ย
เอ้ย ยังเลย
เหรอ
อืม
นี่แกจะนอนเต็นท์หรือแกจะย้ายบ้านเนี่ย
นอนเต็นท์
นอนเต็นท์ไม่ขนของเยอะป่ะเนี่ย
เอา
เห็นขนไปสองสามรอบแล้ว
ก็นอนสองคนนี่แหละ
เหรอ ตายแล้ว
หยุดตัวเอง แมวดูดิแมวอยู่ข้างใน
เออก็ออกมาดิ
โอ้ยนอนหนู
อืม
แน่ ใจเย็นลูกใจเย็นอยู่นี่ลูก
เอาแม่นอน
เอาแล้ว
นอนได้แล้ว มันอาจจะมืดหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพื่อนๆ ก็คือว่าตอนนี้เรานอนแล้วนะ แหม ชาวบ้านเขามีเงินมีทอง ไปนอนที่ไหนนะแม่ไปนอน เต็นท์เที่ยวนู่นที่นี่แต่ที่หน้าเราจะไปแล้วเนาะ
ทริปหน้าเราไปเที่ยว
เออ แต่ตอนนี้เราก็
นอนรถนอนนอนรถ
เออ
นอนรถบ้านนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่านอนรถบ้านที่เราทำแปดร้อยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ อาจจะนอนเต็นท์ด้วยก็ได้
อ่ะมันแล้วแต่
เออดูสถานการณ์ก่อนเนาะ
อืม
แต่ก็โอเคเนี่ยตอนนี้เต็นท์เราก็กลางก็คือแม่ออกกลางแล้วก็ผมหัดกลาง
อืม
เผื่อได้ เราไปเที่ยวเรานอนเต็นท์มั่งอะไรมั่ง
นอนรถบ้าง
อืมเรารถบ้าง
นอนนอนเต็นท์บ้าง
เออ
แล้วแต่สถานการณ์
อืม อืมดูแม่ออกเริ่มนอนละโอเคครับ เนี่ยก็มันก็มืดแล้วมองไม่เห็นหน้าแม่ตอแม่แม่แม่อะไรวะ
อืม <laughs> แม่ออ
เออละ ยายออแล้วครับผม
แม่ออ
เลย โอเคเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ นี่ครับผมเมื่อคืนเราก็นอนกันตรงนี้เนาะแต่ตอนนอนเราไม่ถ่ายดูนี่เรียบร้อยนี่ก็คือเต็นท์ที่เราซื้อมานี่น้องแมวกระโดดเข้าไปอีกละ นี่ครับก็ยังใหม่อยู่นะไม่ใช่เก่าอะไรมากมายนะ นี่ครับก็คือ เต็นท์ตัวนี้ค่อนข้างดีนะเขาเปิดได้สี่ทิศรอบด้านเลย นะครับแล้วบนหลังคาก็ยังเปิดช่องได้อีกเนี่ยตรงนี้ก็เป็นประตูหน้าต่างเหมือนกัน นะ นี่ นี่ยี่ห้อ อัลฟาโล นี่ครับผม เขาจะมีที่ทางลมเข้าเยอะแล้วก็มีที่กันยุงเข้ากันแมลงเข้าเมื่อคืนนอนก็รู้สึกว่าเย็นสบาย เราซื้อมามือสองในราคาแปดร้อยบาทก็โอเคอยู่นะครับก็ยังใหม่ยังอะไรอยู่เต็นท์นี้น่าจะ ผ่านการใช้งานน้อยมากไม่มีรอยขาดไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลย สภาพเหมือนใหม่เลย โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะพาเอาเต็นท์นี้ ออกทริปว่าเราจะไปกางนอนที่ไหนเนาะเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับสวัสดีครับ